เมื่อวันเวลาผ่านไป บางครั้ง เราก็ไม่สามารถลืมความทรงจำดีๆ ที่เคยมีให้กับใครคนหนึ่งได้ วันเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นแค่เพียงความฝัน แต่ความรู้สึกยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะปัจจุบันหรืออดีต
ปิม เป็นไรเปล่าเนี่ย เงียบเงียบ
อืมเปล่า
เออนี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะ เห็นเขาว่าช่วงเนี้ยน้ำตกกำลังสวยเลย เห็นอยากมานานแล้วไม่ใช่หรอ ปีนี้เราได้มาด้วยกันแล้วนะ เป็นไรเปล่าเนี่ย หิวเปล่า
ไม่อะ อยากเข้าห้องน้ำแวะปั๊มให้หน่อยได้ไหม
ถึงว่าเห็นนั่งเงียบตั้งนาน
หายไปไหนอะ
ปิม ปื้มซื้อขนมที่ปิมชอบมาให้ด้วยนะ
อืมขอบคุณนะ
ปิมเนี่ยเดี๋ยวใกล้จะถึงที่พักละ เดี๋ยววันนี้เราเอาของเข้าไปเก็บกันแล้วพรุ่งนี้เข้าไปเที่ยวกันเนาะ ที่นี่ใช่ทางเข้าที่พักเหรอ ทำไมมันน่ากลัวจัง
น่าจะใช่ละมั้ง
เดี๋ยวลองโทรหาที่พักก่อนแล้วกัน ฮัลโหลครับที่นี่ใช่ บ้านไร่ชลทานหรือเปล่าครับ อ๋อพอดีผมสองคนใกล้จะถึงกันแล้วอะครับ ใช่ครับ
เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะส่งพนักงานต้อนรับไปนะคะ
อ๋อได้ครับได้ เมื่อกี้โทรไปแล้วแต่เห็นบอกว่าที่พักอยู่ข้างนอกกัน แต่เห็นบอกว่าจะส่งพนักงานออกมาต้อนรับนะ เราถึงเราก็ช่วยกันมองหาเขาแล้วกันเนาะ
อืม
ที่นี่เหรอฮะอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคนรับอ่ะ
ลองเดินเข้าไปดูก่อนก็ได้
อ่า สักเท่าไหร่ล่ะ
สวัสดีฮะพี่ โอ้โห พี่ตอบผมทำไมเนี่ย ผมเจ๋นะเนี่ย พี่นะผมสอนทู่คือ พี่มาถือเที่ยคือ ผมเราจะผมเปียกหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เจ๊ให้ผมมารับพี่เนี่ย
อันนี้พนักงานต้อนรับเหรอ
ใช่สิพี่ตัวเป็นๆเลย
ขอโทษทีขอโทษที
ไม่เป็นไรพี่เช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 
ไม่นึกว่าผีหลอกอะดิ
แม่ขอไปเป็นเลยพี่ เดี๋ยวเจ๊ให้ผมมารับพี่ไปที่พักเนี่ยพี่จะไปเลยไหม
เออ
ใช่พี่เนี่ยแหละที่พักเรา ไปเลยมะ
ไปก็ได้ครับ
ถ้าไปตามผมมาเลยมามาตามมาตามมา อย่าบอกว่าเยอะ
เอมสายแล้วนะ
โอ้ อย่าบอกว่าเธออาเพ่ไปไหนกันแต่เช้าเนี่ย
ผมสองคนว่าจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ
อ๋อผมมีสถานที่แนะนำพี่เอาไหม ไปไหมพี่อุทยานเขาแหลเนี่ยสวยมากๆเลยนะแต่ว่าพี่ต้องขึ้นสูงนิดนึงนะ เดี๋ยวผมพาพี่ไปแถวชาวบ้านที่เนี่ยน่ารักมากๆเลยผมไปมาหมดทุกที่แล้วที่เนี่ยนะ สวยจริงๆโอ้พี่พี่รอผมด้วยสิเฮ้เฮ้ เฮ้รอผมก่อนสิพี่
เริ่มจากเดือนพฤษา จะลดถึงเดือนตุลาฤดูกาลนี้ช่างยาวนาน รู้สึกและยังคิดถึง ครั้งหนึ่งยังติดตรึงมาก่อน จับตามองช่วงเวลาผ่านความอ่อนโยนของฤดูกาลช่างลึกซึ้ง กลับไปมองเรื่องราวที่ผ่านความทรงจำของเราวันวานฉันคิดถึง คิดถึงใครสักคน เมื่อเวลา
ถึงสักที อากาศข้างบนนี่แม่งดีจังเลยเว้ย ลองดิ
ไม่เอา
มา
ไม่เอา
นิดนึง อากาศข้างบนโคตรดีอ่ะ
สวยจังเลยโว้ย
ร้อนทนหนึ่งคราว ชีวิตคือความว่างเปล่า
เป็นไงดีขึ้นไหม บอกแล้ว
ความรู้สึกบอก
ถือสักที ถือ กว่าจะถือ โอ้ เดือดชีหาเลย โอ้ ถือสักที เออพี่ พี่ พี่รอผมก่อนสิพี่ โอ้
ฉันจะรักเธอ ในทุกการเปลี่ยนแปลงของใจ ในทุกการเคลื่อนไหว เปลี่ยนใบ เป็นฤดูใหม่ ฉันจะรักเธอ ไม่ว่าโลกจะโหดร้ายเพียงใด ในทุกความหวั่นไหว หัวใจ ฉันยังคงอยู่ กับเธอ หากเธอหนาวกว่าตอนนี้อ้อมกอดฉันยังมีตรงนี้ที่เดิมหากเธอร้อน
ปิมรู้ปะ ที่เนี่ยเขามีเรื่องเล่าด้วยนะ
เรื่องอะไรอะ
เขาว่ากันว่าถ้าใครขึ้นมาทำเทียนหอมที่เนี่ย จะมีความรักที่หอมหวานเหมือนกับเทียนหอมไง มันก็เหมือนกับความรักเราที่ บางครั้งไฟมันก็อาจจะดับได้ แต่เราก็จุดใหม่ได้ทุกครั้ง ตราบใดที่เรายังรักกันอะ
ไม่รู้สิ บางทีปื้มอาจจะเบื่อเราแล้วก็หายไปเลยก็ได้
เอ้า จะไปเบื่อได้ไง ก็ปิมน่ารักซะขนาดเนี้ย หิวยัง
หิวละ
งั้น เรากลับกันเลยไหม
อืม
ว่าจะโชว์ฝีมือการทำอาหารให้เราดูหน่อย ป่ะ อ่าได้แล้ว คะน้าหมูกรอบ แต่นี่ไม่ใช่หมูธรรมดานะ เป็นหมูตัวผู้ที่มีสามขาจากออสเตรเลีย ทำไมต้องมีสามขา เพราะว่าเป็นหมูพิเศษไง กินเลยกินเลย แต่เดี๋ยวก่อน นี่ นี่เคยทำส่งที่ Kitchen Stadium มาแล้วนะ บอกได้เลยว่า ทำไปอ่ะ เหมือนไปขยี้เชฟป้อม แล้วก็แวะไปตะล่อมเชฟเอียน ส่วนหมูเนี่ย แชมเปี้ยนจากกอร์ดอนเลยนะ ยิ่งสักลองต้องร้อง โอ้โห อร่อยอย่างนี้เลยเหรอคุณผู้ชม กินเลย อร่อยไหม หน้าตาฝืนๆนะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่ อ่า ผมตามพี่ตั้งแต่ขึ้นเขาอะเราเขาอะ แต่เมื่อเช้าเลย ถ้าไม่ได้น้ำแก้เนี้ยของพี่สองคนนะช่วยวะเอาผมตายจริงๆนะผมไม่ทันแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะพี่ขอบคุณมากที่ช่วยชีวิตผมผมไปแล้วเจอกันพี่ขอบคุณครับโอ้
น้ำกู อืมให้
ทำเป็นได้เหรอ
อืมน่ารักไหม เราถ่ายรูปเก็บกันไว้ไหม พร้อมนะ หนึ่งสองสาม ปิม วันนี้เราอยู่ด้วยกันนานมากเลยเนาะ
อืมก็นานจริงๆแหละ
จริงๆวันเนี้ยเรามีความสุขมากเลยนะ แต่จริงๆก็มีความสุขทุกวันอะ วันไหนที่เราได้อยู่ด้วยกันอะ
เราว่า เราเลิกกันเถอะ เราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วอะ
ปิม ปิม ทำไมถึงมีความคิดแบบนี้อะ ที่ผ่านมาเราก็มีความสุขกันดีไม่ใช่เหรอ
เราเป็นความสุขให้ปื้มตลอดไม่ได้ไง ถึงที่ผ่านมาเรามีความสุขอะเราแค่แกล้งมีความสุขเท่านั้นแหละ
แกล้งมีความสุขเหรอ ทำไมอะเราพลาดตรงไหนอะ หรือเราทำอะไรให้ปิมไม่พอใจเหรอทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย
พอเหอะปื้ม ถึงปื้มพยายามมากแค่ไหนอะมันก็ไม่มีอะไรดีอยู่ดีอะ เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้วอะ
ปิม ปิม
เมื่อลมหนาวพัดผ่านมา ทำให้รู้ว่าใครคือไอ้
ทุกสิ่งที่ฉันทำตอนนี้ไม่ใช่เพื่อฉัน แต่มันเพื่อเขา ฉันอยากให้เขามีชีวิตที่ดีกว่า แม้ว่ามันจะทำให้ฉันเจ็บปวดมากแค่ไหน ฉันต้องเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว
คนนั้น ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่ใน ใจ ลมหนาวบอกว่าเธอยังอยู่แสนไกล
หากมีจริงบนนั้นให้เธอช่วยบอกฉัน ให้ได้ดู ให้ได้ดู จะขอวอนจากหัวใจที่รอยรักและอ่อนลง ทุกที ทุกที ชาติไหน ฉันใด อยากจะพบเธอ
ไงปิม สุขสันต์วันครบรอบสิบปีของเรานะ ก็ถ้าเกิดว่าปิมได้ดูคลิปนี้แล้วอะ เราแค่อยากจะบอกปิมว่า ผู้ชายคนนี้แหละที่อยู่เคียงข้างปิมตลอดไปนะ ไม่ว่าปิมจะมีความสุข หรือความทุกข์ เราก็พร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน เราพร้อมจะเดินไปด้วยกันนะ และเราก็รู้เรื่องแล้วด้วยที่ปิมป่วย แต่แล้วไงอะ หมอเก่งๆสมัยนี้มีตั้งเยอะแยะไป เดี๋ยวเราไปรักษากันนะ เรารู้ว่าปิมเครียด แต่ว่า เราก็ยังมีอะไรอยากจะบอกปิมนะ คือเราคิดมาดีแล้วอะ ถ้าเกิดว่าปิม ให้โอกาสเราได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็อยากจะบอกว่า ปิม แต่งงานกับเรานะ
แม้ว่าเวลาและทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป แต่บางครั้งสิ่งที่เรารัก ก็ยังคงอยู่ในใจตลอดไป